ด้านนางเอก เธอพยายามทำตัวร่าเริงและออกไปช้อปปิ้ง แต่เมื่อกลับถึงห้องเธอได้พบว่าประธานจิ้นส่งพัสดุมาซึ่งคือเครื่องเคลือบรูป โดยเครื่องเคลือบรูปนี้นางเอกเคยขอประธานจิ้น เพราะเธอจะใช้เคลือบรูปที่พระเอกวาดรูปต้นไม้ เมื่อนางเอกเห็นดังนั้น เธอเศร้าใจเป็นอย่างมาก เธอร้องไห้อย่างหนักเพราะคิดถึงพระเอก นางเอกคร่ำครวญออกมาว่า เธอจะเคลือบรูปให้เขา เขาจะทิ้งเธอไปได้ไหม เธอนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนถึงเวลาค่ำ และขณะนั้นน้องตากล้องมาเคาะประตู เขาซื้ออาหารมาให้และคอยดูแลนางเอก นางเอกโกหกว่าป่วยและให้เขากลับไป แต่เขาไม่ยอมออกไปและไปหยิบเสื้อคลุมให้ แต่เสื้อคลุมที่เขาหยิบมากลับเป็นของพระเอก ซึ่งนางเอกทำลิปเปื้อนจึงเอามาซักให้ นางเอกหยิบเสื้อคลุมและน้ำตาไหลออกมา เธอขอโทษน้องตากล้องและบอกว่ายังลืมพระเอกไม่ได้ น้องตากล้องไม่สนใจและพยายามชวนคุย เขาชวนเธอออกไปเที่ยวเพื่อให้ลืมทุกอย่าง นางเอกไม่ยอมไปและพูดตามตรงว่า เมื่อเห็นหน้าน้องตากล้อง เธอนึกถึงตอนที่อยู่หมู่บ้าน และเมื่อนึกถึงตอนที่อยู่หมู่บ้าน เธอก็คิดถึงพระเอก นางเอกเสียใจมากและร้องไห้ออกมา เธอนั่งกอดเสื้อพระเอกด้วยความเศร้าใจ น้องตากล้องเห็นดังนั้นจึงยอมเดินออกไป เขาบอกเมื่อไรที่เธอต้องการเขาจะปรากฏตัว นางเอกขอบใจเขาที่เข้าใจเธอ น้องตากล้องเสียใจมากแต่ต้องยอมออกไป เขาทำเหมือนไม่เป็นไรและยิ้มให้นางเอก ตัดภาพมาที่พระเอก เขามาแลกเปลี่ยนความรู้ที่ต่างประเทศ ซึ่งเขามาเยี่ยมอาจารย์หญิงที่เขานับถือ อาจารย์หญิงถามเรื่องแฟน แต่พระเอกกลับตอบว่า ในชีวิตของเขา เขาคิดถึงแต่เรื่องงานวิจัย พระเอกมองรูปถ่าย ซึ่งเป็นรูปของอาจารย์ชาย โดยเขาคือสามีอาจารย์หญิงที่เสียชีวิตไปแล้ว พระเอกบอกว่าอาจารย์ชายทุ่มเททำงานวิจัย ปณิธานของอาจารย์เขาจะสานต่อเอง เมื่ออาจารย์หญิงได้ฟังจึงเตือนพระเอกว่าการทุ่มเทเพื่องานวิจัยถือเป็นเรื่องที่ดี แต่พระเอกอย่าใช้ชีวิตให้เหมือนต้นไม้ อาจารย์หญิงเตือนพระเอกด้วยความเป็นห่วง พระเอกยืนนิ่งไปและคิดถึงนางเอก ตัดภาพมาที่เถียนเถียน เธอเริ่มสงสัยประธานจิ้นที่ไม่ยอมเปิดตัวเธอ เธอจึงบังคับให้เขาโพสรูปเธอในวีแชท ประธานจิ้นร้อนรนมากเพราะกลัวนางเอกเห็น เขาจึงถ่ายรูปเถียนเถียนแบบใช้โหมดเบลอหน้า ซึ่งเมื่อนางเอกเห็นเธอก็จำไม่ได้ เธอคิดว่าคือกิ๊กคนใหม่และไม่สนใจอีก นางเอกเศร้าเสียใจจึงเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ซึ่งเมื่อพระเอกเห็นเขาสงสัยเป็นอย่างมาก โดยรูปที่นางเอกใช้เหมือนกับน้องตากล้อง พระเอกจึงคิดไปไกลว่าทั้งคู่ไปเดทกัน พระเอกคิดว่านางเอกคงลืมเขาแล้ว ซึ่งพระเอกไม่รู้เลยว่าเธอคิดถึงแต่เขา คืนนั้นเทียนเทียนมาหานางเอก ซึ่งเธอปลอบใจเพื่อนให้เริ่มต้นใหม่ เธอบอกให้นางเอกเข้มแข็งและลุกขึ้นมาทำงาน เธอพยายามปลอบใจเพื่อนจนนางเอกเริ่มหายเศร้า วันต่อมานางเอกมาหาประธานจิ้น ซึ่งเขาตกใจมากและถามว่าเธอมาได้ยังไง นางเอกบอกมาคุยเรื่องงานและบอกเธอจะเป็นคนใหม่ เธอบอกจะตั้งใจทำงานและไม่คิดเรื่องอื่นอีก ประธานจิ้นเกลี้ยกล่อมนางเอกและบอกให้เธอไปพัก เขาบอกถ้าฝืนยิ้มแบบนี้จะทำงานได้ยังไง นางเอกยอมเชื่อฟังและเดินกลับออกไป แต่ขณะนั้นเกิดฝนตกลงมา นางเอกมองเห็นร่มซึ่งคือร่มของเถียนเถียน โดยประธานจิ้นเตรียมร่มไว้เพื่อจะสารภาพความจริง นางเอกขอยืมร่มเพื่อไว้ใช้กันฝน ประธานจิ้นรีบห้ามไว้ แต่สุดท้ายต้องยอมให้นางเอก นางเอกเดินกางร่มมาและได้เห็นว่าที่ปลายร่มสลักคำว่าเถียน นางเอกจำได้ทันทีว่าคือของเถียนเถียน เธอเดาเรื่องราวทั้งหมดได้และรีบวิ่งไปเอาเรื่องประธานจิ้น ด้านประธานจิ้น เขาสารภาพกับเถียนเถียนถึงเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเถียนเถียนเสียใจมากและถามว่าเขาปิดบังอะไรอีก ประธานจิ้นลุกขึ้นยืนและสารภาพว่าขาเขาเคยบาดเจ็บแต่ไม่ได้กำเริบนานแล้ว เขาไม่ได้ตั้งใจหลอกเธอ เขาแค่อยากรั้งเธออยู่ข้างกาย เถียนเถียนเสียใจมากและบอกประธานจิ้นว่าเขาคงมองเธอเป็นของเล่นที่ฆ่าเวลาของคนรวย เขาคงกินของหรูจนเบื่อจึงมากินของบ้านๆอย่างเธอ เธอสาดกาแฟใส่หน้าเขาและวิ่งหนีออกไป เถียนเถียนวิ่งหกล้มจนเข่าเลือดออก ประธานจิ้นรีบตามมาและเข้าไปช่วย เถียนเถียนสะบัดมือออกและตบหน้าประธานจิ้น ซึ่งนางเอกเข้ามาพอดีและพาเถียนเถียนขึ้นแท็กซี่ไป ประธานจิ้นรีบเรียกไว้และบอกเถียนเถียนว่าณที่ตรงนี้เธอเคยให้ร่มกับเขา เถียนเถียนยิ่งเสียใจและโยนร่มทิ้งไป ประธานจิ้นยืนร้องไห้ที่เรื่องราวเป็นแบบนี้ ประธานจิ้นไม่ยอมแพ้และไปที่ห้องพักเถียนเถียน เขายืนตากฝนอยู่อย่างนั้นและโทรหาเธอ เถียนเถียนตัดสายทิ้งและบล็อกเบอร์ประธานจิ้น ประธานจิ้นเสียใจมากจึงโทรหานางเอก เมื่อเถียนเถียนเห็นเบอร์เขาจึงเอามือถือนางเอกบล็อก เธอบอกว่าเมื่อเธอไปแล้วก็ให้นางเอกปลดบล็อก เถียนเถียนบอกว่าประธานจิ้นก็เป็นเจ้านายนางเอก เธอไม่อยากให้เพื่อนเสียงาน แต่แค่ไม่ให้พูดถึงเขาอีก นางเอกไม่ยอมทำตามและยังขอลาออก เธอยังใช้หนี้ค่าองุ่นที่เถียนเถียนติดค้างประธานจิ้น เถียนเถียนซึ้งใจมากที่นางเอกทำขนาดนี้ ทั้งคู่ต่างปลอบใจและนอนหลับไปด้วยกัน เช้าวันต่อมาโรงพยาบาลโทรหาเถียนเถียน ซึ่งย่าเธอหมดสติและตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล เถียนเถียนตกใจมากจึงรีบเดินทางกลับหมู่บ้าน ซึ่งนางเอกก็กลับมาด้วยและคอยดูแลเถียนเถียน เมื่อถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าที่ย่าเถียนเถียนหมดสติเพราะน้ำตาลในเลือดต่ำ และถ้าหมดสติเกินหกชั่วโมงจะเกิดอันตรายมาก แต่น้องชายนางเอกเข้ามาเห็นและพาส่งโรงพยาบาลทัน ซึ่งเถียนเถียนขอบคุณทุกคนมากและบอกเธอจะดูแลย่าเอง ด้านพ่อนางเอกเขาดีใจมากที่นางเอกกลับบ้านเขาจึงแขวนรูปครอบครัวไว้ต้อนรับนางเอกพ่อแม่ต่างซักถามว่าพระเอกจะตามมาไหมนางเอกอ้างว่าเขางานยุ่งและขอตัวไปพัก นางเอกรีบขึ้นห้องและนั่งเศร้าถึงพระเอกซึ่งแม่ก็ตามขึ้นมาและเอารูปมาให้ดูนางเอกยิ่งเศร้าใจและขอตัวไปนอนซึ่งแม่เริ่มสงสัยจึงมาปรึกษาพ่อแต่พ่อกลับดูไม่ออกและบอกว่าแม่คิดมากไปเอง ด้านคู่ปรับนางเอกเธอส่องเว่ยป๋อพระเอกและเห็นเขาอยู่มหาลัยต่างประเทศซึ่งเธอสงสัยว่าเขาคงเลิกกับนางเอกแล้วเธอจึงรีบบินตามมาเพื่อสารภาพรักคู่ปรับมาที่มหาลัยและขอพบพระเอกเธอนำจดหมายให้ดูและบอกพระเอกว่าเขาเคยเขียนจดหมายหาเธอและให้ทุนเธอที่เธอได้เรียนมหาลัยก็เป็นเพราะเขา คู่ปรับสารภาพว่าเธอชอบพระเอกแต่เขากลับไล่เธอไปและบอกเราไม่เคยคุยกันคู่ปรับรีบเรียกไว้และบอกพระเอกว่าตั้งแต่เธอได้เจอเขาเธอไม่เคยลืมเขาได้เธอใช้ชีวิตด้วยความหวังว่าจะได้พบเขาอีกเธอสารภาพความในใจว่าชอบเขามากเพียงใดแต่เมื่อพระเอกได้ฟังเขากลับนึกถึงหน้านางเอกเพราะความรู้สึกที่เธอพูดเหมือนที่เขารู้สึกกับนางเอก ด้านประธานจิ้นเขาตามมาที่บ้านเทียนเถียนแต่ก็ไม่พบเธอเขาจึงมาหานางเอกเพื่อถามเรื่องเทียนเถียนนางเอกไม่ยอมบอกและยังด่าประธานจิ้นซึ่งเธอคิดว่าเขามองเพื่อนเธอเป็นของเล่น ประธานจิ้นเสียใจมากและฝากบอกเทียนเถียนว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาทำมันพังเองถ้าเทียนเถียนใจเย็นลงเขาจะมาหาเธอใหม่ประธานจิ้นทำหน้าเศร้าและยอมกลับไป นางเอกเริ่มสงสารแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ คืนนั้นเทียนเถียนโทรหานางเอกซึ่งนางเอกก็จับได้ว่าเพื่อนกำลังร้องไห้ นางเอกปลอบใจเพื่อนและเล่าเรื่องราวความรักให้ฟังซึ่งเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ของนกกระสาคู่หนึ่งโดยเมื่อนานมาแล้วมีนกตัวหนึ่งบาดเจ็บซึ่งมีผู้เฒ่าคนหนึ่งได้ช่วยมันไว้ผู้เฒ่าเห็นว่านกบินไม่ได้จึงสร้างรังให้ซึ่งนกตัวที่บาดเจ็บคือนกตัวเมียแล้ววันหนึ่งนกตัวเมียได้เจอนกตัวผู้ซึ่งพวกมันตกหลุมรักและใช้ชีวิตด้วยกันแต่แล้ววันหนึ่งนกตัวผู้ก็หายไปซึ่งเป็นนิสัยเดิมของมันที่ต้องกลับไปจำศีลโดยระยะทางที่มันบินกลับไปมันไกลมากถึง แปดพัน กิโล หลังจากวันนั้นนกตัวเมียเสียใจมากมันเปลี่ยนเป็นนกตัวใหม่ที่ไม่ร่าเริงอีกผู้เฒ่าเห็นดังนั้นจึงพามันไปเที่ยวแต่มันไม่เคยมีความสุขและคิดไปว่า นกตัวผู้คงลืมมันไปแล้วหรือนกตัวผู้จะเจอคนรักใหม่แต่แล้วหลังจากนั้นนกตัวผู้ก็บินกลับมาซึ่งมันบินมา แปดพัน กิโลจนเลือดเต็มตัวผู้คนต่างยกย่องในความซื่อสัตย์ของมันพวกเขาจึงออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองสัตว์ป่า โดยในระหว่างเส้นทางที่นกกระสาไปจำศีลห้ามพวกนายพรานล่านกกระสาเด็ดขาด นางเอกเล่าเรื่องราวและนึกย้อนถึงตัวเอง บางทีนกกระสาตัวเมียอาจเปรียบเหมือนตัวเธอ ส่วนนกกระสาตัวผู้อาจเปรียบเหมือนพระเอก และผู้เฒ่าที่ดูแลนกอาจเปรียบเหมือนน้องตากล้อง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือพระเอกอาจไม่กลับมาหาเธอ ตัดภาพมาที่พระเอก อาจารย์หญิงเห็นว่าเขายังไม่ตอบรับเป็นอาจารย์ที่นี่ อาจารย์จึงคิดว่าพระเอกคงปล่อยวางใครบางคนไม่ได้ อาจารย์หญิงเล่าเรื่องความรักที่อาจารย์ชายมาจีบเธอ เธอยังเก็บโน้ตขอแต่งงานและใส่ล็อกเก็ตห้อยคอไว้ อาจารย์หญิงเตือนพระเอกให้กล้าที่จะรัก ให้เขากล้าฝ่าฟันอุปสรรคอย่าให้แพ้อาจารย์ชาย พระเอกมาคิดทบทวนและเปิดดูบล็อกนางเอก เขาเห็นเธอแต่งหน้าไล่ผู้ชายและแอบยิ้มออกมา เขาเข้าไปดูไฟล์วิดีโอที่เชื่อมกับกล้องวงจรปิด ซึ่งเขาเห็นว่านางเอกกำลังปิดสวิตช์หลังคาให้ โดยที่จีนฝนตกหนัก เธอจึงกลัวต้นไม้เขาเปียก พระเอกตัดสินใจโทรหาอาจารย์หญิง เขาบอกคำตอบที่ให้ไป เขามั่นใจในคำตอบ หลายเดือนผ่านไปทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ โดยนางเอกมาเป็นอาจารย์สอนด้านปักษาวิทยา ส่วนเถียนเถียนคอยดูแลย่าอยู่ที่หมู่บ้านชานเมือง ซึ่งหลังจากวันนั้นประธานจิ้นไม่มาหาเธออีก เถียนเถียนเศร้าใจและบอกกับตัวเองว่า เขาคงไม่ใช่นกตัวผู้ที่ซื่อสัตย์กับเธออีกแล้ว ด้านนางเอก เธอออกมากินข้าว แต่บังเอิญได้พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอกใจผู้หญิงคนหนึ่ง โดยเขาจะหลอกแต่งงานกับเธอเพื่อฟ้องหย่าเอาเงิน นางเอกโมโหแทนจึงเขียนโน้ตบอกว่าแฟนนอกใจ ซึ่งชายคนนั้นโกรธแค้นมากจึงตามมาเอาเรื่องนางเอก นางเอกโทรหาตำรวจแต่ถูกแย่งโทรศัพท์ไป เธอเกือบโดนทำร้ายแต่พระเอกมาช่วยไว้ทัน นางเอกยืนอึ้งไปและรูปหน้าพระเอก เธอคิดว่าคือภาพลวงตาเพราะเธอคิดถึงเขามากไป เมื่อนางเอกได้สติเธอรีบวิ่งหนีไป ซึ่งพระเอกรีบตามมาและสวมเสื้อคลุมให้ นางเอกไม่สนใจและเดินหนีพระเอก ซึ่งเขาตามมาง้อและถามว่าเธอพักที่ไหน นางเอกเรียกแท็กซี่และบอกพระเอกว่าเธอจะพักที่ไหนก็ไม่เกี่ยวกับเขา และถึงแม้ที่พักใกล้เธอจะนั่งแท็กซี่ไป พระเอกได้ฟังดังนั้นจึงรู้ว่าเธอพักที่เดิม พระเอกเดินกลับห้องและมาดักรอนางเอก ซึ่งเมื่อเธอเห็นหน้าเขาเธอก็รีบเดินหนี พระเอกรีบเดินตามและบอกว่าเขาอยากคุยด้วย แต่นางเอกโกรธเขามากจึงบอกพระเอกว่า เรื่องบางเรื่องมาพูดตอนที่ไม่สมควรพูด ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็อย่าพูดตลอดไป นางเอกโกรธพระเอกและวิ่งหนีขึ้นห้อง เธอเตือนสติตัวเองว่าอย่าให้โอกาสเขาอีก วันต่อมาน้องตากล้องมาหานางเอก ซึ่งเขาได้เจอพระเอกจึงพูดกวนประสาท เขาบอกว่าเขากับนางเอกกินข้าวเช้าด้วยกันทุกวัน แต่พระเอกก็จับได้ว่าเขาแค่เอามาแขวนไว้หน้าห้อง น้องตากล้องอารมณ์เสียและเดินหนีไป ส่วนพระเอกรีบจองรถเพื่อให้ได้คันเดียวกับนางเอก เมื่อนางเอกมาถึงเธอเห็นพระเอกยิ้มให้ เธอจึงรีบปิดประตูและไปนั่งเบาะหน้า พระเอกชวนนางเอกคุยแต่เธอไม่คุยด้วยพระเอกไม่ยอมแพ้และขอโทรหานางเอกเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่และขอ add WeChat แต่นางเอกไม่สนใจและบอกว่ามือถือแบตหมดพระเอกให้ของขวัญที่เขาเตรียมมาให้แต่นางเอกไม่ยอมรับและเดินเข้ามหาลัยพระเอกรีบเดินตามจนนางเอกอารมณ์เสียเธอหันมาด่าพระเอกแต่เขาอ้างว่าไปทางเดียวกันนางเอกยิ่งโมโหและบอกให้เขาเดินไปก่อนเขาจึงบอกให้เธอรับของขวัญและเขาจะเดินออกไป เมื่อนางเอกรับของขวัญพระเอกเดินมาที่ทำงานซึ่งเพื่อนร่วมงานต่างดีใจและต้อนรับพระเอกและผู้คนในมหาลัยต่างให้ของขวัญกับพระเอกพวกเขาชื่นชมพระเอกที่สละสิทธิ์การสอนโดยพระเอกไปทำวิจัยที่ต่างประเทศซึ่งผลงานของเขาคือวิจัยต้นโกจุลาลัมพาโดยเขาสกัดสารสำคัญที่อยู่ในต้นพืชได้ทำให้ต่างประเทศยอมรับและให้โควต้าเป็นอาจารย์แต่พระเอกกลับสละสิทธิ์เพราะต้องการกลับมาสอนที่เดิม ด้านนางเอกเธอมาสอนนักศึกษาแต่กลับได้พบว่านักศึกษาเกือบทั้งห้องไปรอต้อนรับพระเอกนางเอกอารมณ์เสียจึงให้ของขวัญกับเพนนี่ซึ่งเป็นนักศึกษาคนเดียวที่มานั่งเรียนในห้องแต่ความจริงแล้วเพนนี่ขาบาดเจ็บเธอจึงไม่ได้ไปต้อนรับพระเอกตามเพื่อนนักศึกษาคนอื่นซึ่งของขวัญที่นางเอกให้ก็คือของขวัญที่พระเอกให้นางเอก ด้านน้องตากล้องเขามาตามตื้อนางเอกจนได้กินข้าวกลางวันด้วยซึ่งพระเอกบังเอิญเห็นเข้าจึงมาดักรอนางเอกเขารอให้น้องตากล้องกลับไปและเข้ามาคุยกับนางเอกซึ่งนางเอกไม่ยอมคุยด้วยและปั่นจักรยานหนีไป ตัดภาพมาที่ประธานจิ้นเขามาที่บ้านเถียนเถียนและซื้อของมาฝากย่าซึ่งเมื่อเธอเห็นหน้าเขาเธอโมโหเป็นอย่างมากเถียนเถียนไล่ประธานจิ้นและโยนของฝากออกไปเธอยังขู่จะแจ้งความแต่ย่ารีบห้ามไว้ย่าบอกว่าประธานจิ้นคือเถ้าแก่รับซื้อองุ่นแต่เถียนเถียนไม่สนใจและไล่เขาออกไป ประธานจิ้นเดินออกมาและได้เจอน้องชายนางเอกซึ่งเขาเห็นว่าน้องชายมาคอยดูแลเถียนเถียนประธานจิ้นทำหน้าเศร้าแต่ยอมกลับไปซึ่งเขาจองโฮมสเตย์ไว้หนึ่งเดือนเพื่อตามง้อเถียนเถียน ด้านพ่อแม่นางเอกพวกเขามาเซอร์ไพรส์นางเอกและบังเอิญเจอกับพระเอกพระเอกจึงใช้โอกาสนี้ช่วยถือของเข้าห้องนางเอกไล่พระเอกและพูดจาไม่ดีซึ่งเธอก็โดนแม่ต่อว่าและบอกว่าห้ามทำแบบนี้ พ่อแม่บอกพระเอกว่าคิดถึงอาหารฝีมือเขาพระเอกจึงรีบอาสาทำอาหารให้พ่อแม่นางเอกอารมณ์เสียและหาทางกวนประสาทเธอบอกให้ไปกินที่ห้องเขาแต่พระเอกรีบตกลง นางเอกสร้างความวุ่นวายและแกล้งทำน้ำหกเธอยังแกล้งตักอาหารเลอะและพูดแขวะพระเอกเธอบอกว่าปลายวนอย่างที่เขาทำมีความหมายไม่ดีเพราะปลาตัวผู้จะอยู่กับตัวเมียแค่ฤดูผสมพันธุ์ปลาตัวผู้เปลี่ยนคู่ง่ายและไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเมียและปลาสองรสที่เขาทำก็เหมาะกับตัวเขาเพราะเขาเป็นคนสองหน้าจึงดูเหมาะกันดี เมื่อนางเอกด่าเสร็จเธอจะเดินกลับห้องแต่แม่รีบเรียกไว้และบอกให้นางเอกเก็บจานนางเอกจะแกล้งโยนจานแต่พระเอกก็รู้ทันเขารีบมารับจานไว้และจับมือนางเอก นางเอกแขวะพระเอกที่เขากลัวจานแตกแต่เขาพูดอย่างจริงจังว่ากลัวมือเธอเจ็บนางเอกยืนอึ้งไปและรีบเดินเข้าห้องพ่อแม่รีบขอโทษแทนและจะช่วยเก็บจานพระเอกรีบห้ามพ่อแม่และให้กลับไปพักผ่อนซึ่งแม่ที่ดูออกจึงแอบมากระซิบพระเอกแม่บอกว่านางเอกใจอ่อนให้พระเอกตามง้อหน่อยซึ่งพระเอกยิ้มออกมาและจะตามง้อเธอให้ได้ คืนนั้นพระเอกส่งข้อความหานางเอกเขาบอกอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ที่เธอใช้ไลฟ์สดนางเอกตอบข้อความว่ามายุ่งอะไรด้วยแต่พระเอกกลับยิ้มออกมาที่เธอยอมตอบข้อความ ด้านนางเอกเธอโดนแม่ต่อว่าที่งอนพระเอกไม่เข้าเรื่องแม่บอกว่าคราวแรกแม่ไม่ไว้ใจพระเอกพอพระเอกดูเย็นชาอาจดูแลนางเอกไม่ได้แต่การกระทำของเขาและสายตาที่มองมามันบ่งบอกได้ชัดว่าพระเอกรักนางเอกแม่ยังบอกนางเอกว่าเธอดูคนไม่ผิดแต่นางเอกไม่ค่อยเชื่อเพราะคิดว่าพระเอกทิ้งเธอไป ด้านประธานจิ้นเขามาตามง้อเทียนเทียนแต่โดนเธอด่าเหมือนเดิมเธอยังใช้เขาไปแบกของเพื่อไล่ประธานจิ้นประธานจิ้นไม่ยอมไปและยอมแบกของหนักซึ่งเขาขาไม่ดีจนเกือบหกล้มเทียนเทียนเห็นดังนั้นจึงเรียกเขามาคุยเธอบอกเธอยอมรับคำขอโทษและให้เขากลับไปประธานจิ้นไม่ยอมไปและเอาของขวัญมาให้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เธอเคยซื้อให้แต่มันออกดอกยากประธานจิ้นดูแลต้นไม้จนมันออกดอกสวยงามซึ่งเทียนเทียนก็อึ้งไปที่เขายังเก็บไว้เทียนเทียนทำเป็นปากแข็งและไม่ยอมรับเธอพูดไล่ประธานจิ้นและเดินหนีออกไป ด้านพ่อแม่นางเอกทั้งคู่มาค้างด้วยหนึ่งคืนและเดินทางกลับหมู่บ้านซึ่งพระเอกไม่ได้ไปส่งเพราะมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนแต่พระเอกจองรถให้เพื่ออำนวยความสะดวกซึ่งพ่อแม่ยิ่งปลื้มใจและผู้ชมพระเอก เมื่อพระเอกทำงานเสร็จเขามากินกาแฟกับรุ่นพี่รุ่นพี่ให้ดูวีแชทที่เขาลงรูปดวงดาวไว้แต่พระเอกเห็นโพสต์นางเอกที่น้องตากล้องมากดหัวใจและนางเอกยังแชร์เพลงเศร้าในช่วงที่เขาไปแลกเปลี่ยนเมื่อพระเอกเห็นดังนั้นจึงไปตามง้อเธอต่อเขาซื้อของโปรดมาให้และตามมาช่วยถือของพระเอกถามถึงของขวัญที่เขาเคยซื้อให้นางเอกจึงบอกเขาว่าให้นักศึกษาไปแล้วพระเอกตกใจมากที่นางเอกไม่เปิดดูเพราะของขวัญที่เขาซื้อให้คือฟอสซิลสัตว์ปีกโดยมันมีราคาแพงและเป็นของหายากซึ่งพระเอกดันด้นตามหาและยอมเอานาฬิกาไปแลกโดยเมื่อนักศึกษาเปิดดูเธอก็ตกใจมากเพราะฟอสซิลของแท้มีราคาเป็นแสนดอลลาร์นักศึกษาคิดว่านางเอกคงซื้อของปลอมให้เธอคิดว่าของก๊อปสมัยนี้ทำออกมาได้เหมือนจริงมาก ตัดภาพมาที่ประธานจิ้นเขามาหาเทียนเถียนอีกครั้งเพื่อบอกลาเธอเขาบอกว่าเธอพูดถูกที่เขาเป็นคนผิดเขาไม่ควรหน้าด้านมาตามตอแยเธอแบบนี้ก่อนไปประธานจิ้นให้เครื่องช่วยฟังเขาบอกนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำให้เธอได้เมื่อเทียนเถียนไม่ยอมรับเขาจึงยัดใส่มือเธอทั้งคู่ยื้อแย่งกันจนเทียนเถียนทำของหล่น ประธานจิ้นเก็บของให้และได้เห็นว่าของที่เธอทำหล่นคือหนังสือให้อภัยซึ่งเขาเคยให้เธอเขียนและบอกกับเธอว่าถ้ามีวันหนึ่งเขาทำผิดพลาดไปถ้าเธอไม่ยอมให้อภัยก็ให้ฉีกหนังสือทิ้ง ประธานจิ้นดีใจมากที่เธอยังไม่ฉีกหนังสือเขาบอกว่าเขาไม่กลับแล้วเขาจะอยู่ที่นี่ต่อย่าเทียนเถียนที่แอบฟังจึงพูดแซวทั้งคู่ซึ่งเทียนเถียนไม่ยอมรับและไปที่ไร่องุ่น เทียนเถียนสั่งประธานจิ้นว่าห้ามตามไปซึ่งเขาก็ไม่กล้าตามและมาช่วยย่าผ่าฟืนประธานจิ้นผ่าฟืนไม่เป็นจนโดนย่าหัวเราะเขาจึงมาช่วยทำอาหารเพื่อเตรียมไว้ให้เทียนเถียน สำหรับตอนที่ ยี่สิบห้า ก็จบลงเพียงเท่านี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ